กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ SmackDown วันที่ 19 สิงหาคมปี 2022 นะครับวันนี้เนี่ยจะเป็นการลง SmackDown ก่อนนะทุกคนคือลงย้อนหลังให้ก่อนนะครับและเดี๋ยวรอเนี่ยจะมาลงให้พรุ่งนี้และเดี๋ยว aew เนี่ยจะกลับมาในวันพฤหัสตามตารางเดิมของมันนะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยทุกท่านที่ให้รอนานด้วยนะครับเพราะว่าการจัดงานมวยปล้ำล่าสุดเนี่ยก็เหนื่อยอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมเอาล่ะวันนี้ใน SmackDown นะครับก็จะมีเรื่องเด่นๆก็จะเป็นทัวร์นาเมนต์ครับหาแชมป์แท็กทีมหญิงคู่ใหม่การหาผู้ท้าชิงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลคนใหม่นะครับแล้วก็การเผชิญหน้ากันของโรมันเรนแล้วก็ดรูว์แมคอินไทร์เอาล่ะวันนี้จะเป็นยังไงเราไปติดตามกันเลยครับ วันนี้นะครับเปิดรายการมาด้วยรอนด้า ราวซี่รอนด้า ราวซี่บอกว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฉันจ่ายเงินค่าปรับไปแล้วเพราะงั้นคืนนี้ฉันจะไม่ไปจากที่นี่ มาดูกันซิว่าพวกนายจะลากฉันออกไปอีกไหม โชว์นี้เนี่ยจะเริ่มขึ้นไม่ได้จนกว่าฉันจะได้ในสิ่งที่ฉันต้องการอดัมเพียส อดัมเพียสเปิดตัวออกมานะครับอดัมเพียสบอกว่ารอนด้าผมจะไม่ออกมาเพื่อลากคุณออกไปเพราะว่าคุณต้องการอย่างนั้นผมเข้าใจว่านี่คือการโดนลงโทษครั้งแรกของคุณคุณก็เลยหัวเสียแต่คุณจะมาพังโชว์ของเราไม่ได้ได้โปรดลงจากเวทีอย่างสงบแล้วมาคุยกันดีๆรอนด้า ราวซี่บอกว่าสงบเหรอสัปดาห์ที่แล้วนั่นแหละที่ฉันลงไปอย่างสงบเพราะงั้นอย่าให้ฉันต้องใช้ความรุนแรง การ์ดเดินขึ้นไปให้รอนด้า ราวซี่กระทืบนะฮะก่อนที่อดัมเพียสเนี่ยจะเรียกตำรวจออกมาจับรอนด้า ราวซี่ไป ตัดภาพมาคู่แรกนะครับนาทาเลียซอนยาดิเวลเจอกับจีจี้โดแลนแล้วก็เจสซี่เจนตัวแมตช์ค่อนข้างธรรมดามากๆครับทุกคนคือแทบจะไม่มีการใส่ท่าใดๆที่ดูจริงจังเลยอะนะฮะเดินเตะเดินต่อยกันไปมาเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยจีจี้โดแลนแล้วก็เจสซี่เจนนะครับฝีมือในการปล้ำเนี่ยยังไม่ดีสักเท่าไหร่ตัวแมตช์มันก็เลยออกมาแบบไม่มีอะไรพลิกแพลงไม่ได้มีความดุเดือดอะไรไม่ได้มีท่าปล้ำสวยๆนะครับมีแค่นาทาเลียคนเดียวเท่านั้นบนเวทีนี้ที่เก่งพอนะครับที่จะสร้าง moment ที่ดุดันของแมตช์และทำให้มันดูเป็นมวยปล้ำได้ตอนจบนะครับเจสซี่เจนเนี่ยเขามารวบกดเอาชนะไป ตัดภาพมาที่เซมิเซนนะครับการหน้าประตูเนี่ยบอกว่าโรมันเรนอยากจะเจอเขา เซมิเซนก็เลยเดินเข้าไปในห้องนะครับหลังจากที่ทั้งสองคนเจอกันแล้วเนี่ย โรมันเรนก็ถามนะครับว่านายเป็นยังไงบ้างเซมิเซนบอกว่าดีเลยฉันได้เข้ามาในกลุ่มนี้ฉันรู้สึกดีมากหลายสัปดาห์มานี้ฉันได้คุยกับเจเยอะมากไม่กี่สัปดาห์ก่อนเนี่ยพวกเราให้กำลังใจกันแบบว่าพวกเราต้องฝีมือดีขึ้นนะพวกเราต้อง level up อะไรแบบนั้นสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฉันช่วยเขาจากเคมอของดรูว์แมคอินไทร์ฉันผลักเขาออกไปและฉันรับเคมอแทนเขาเลยเพื่อพวกเขาเพื่อ Bloodline แต่เขาไม่แม้แต่จะขอบคุณฉันด้วยซ้ำฉันรู้สึกว่าเขานิสัยแย่มาก โรมันเรนมองหน้าเซมิเซนสักพักนะครับที่เซมิเซนเนี่ยด่าญาติของเขา แต่ว่าโรมันเรนก็พูดว่านายพูดถูกฉันเห็นด้วยเขาควรจะขอบคุณนายให้มากกว่านี้เอางี้นะเดี๋ยวฉันมาแป๊บหนึ่ง โรมันเรนลุกหายไปนะครับแล้วเจก็โทรเข้ามาโรมันเรนเนี่ยบอกให้เซมิเซนรับสายหลังจากคุยกันเสร็จนะครับเซมิเซนเนี่ยบอกว่าฉันไม่แน่ใจว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรแต่พวกเขาเนี่ยมีปัญหาที่สนามบินเพราะงั้นพวกเขาก็เลยมาที่นี่ไม่ได้แต่คืนนี้ฉันอยู่ที่นี่นะคืนนี้ฉันมีแมตช์การปล้ำ5เศร้าหาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งชิงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัล โรมันเรนบอกว่าโอ้นั่นฟังดูดีนะฉันว่าฉันเห็นเข็มขัดอีกเส้นหนึ่งแล้วจะว่าไปฉันว่านายก็เหมาะกับ Bloodline อยู่นะนายควรจะไปเตรียมตัว เอ๊ะแต่ก่อนที่นายจะไปฉันขอถามนายอย่างหนึ่ง นายยังดีกับ KO อยู่ไหม เซมิเซนบอกว่า เควินโอเว่นอะนะใช่ใช่พวกเรายังดีกันอยู่ โรมันเรนบอกว่า ฉันแค่อยากให้นายรู้ไว้ว่าฉันเนี่ยไม่รู้จักใครและอะไรอีกต่อไป นายเข้าใจใช่ไหม เซมิเซนบอกว่าใช่ใช่ฉันเข้าใจจริงๆแล้วฉันคุยกับเขาแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยเราไม่ได้เป็นเพื่อนซีกันอีกแล้วแต่เขาควรรู้เรื่องนี้ไว้ ฉันจะบอกให้เขารู้เอง โรมันเรนก็บอกว่าโอเคโชคดี ตัดภาพมาที่หน้าเวทีนะครับ Maximum Male Model เนี่ยเปิดตัวออกมากำลังจะโม้ถึงความหล่อเหลานะฮะแต่ว่า Hit Row เนี่ยก็เปิดตัวออกมาขัดจังหวะทั้ง2ทีมเนี่ยเถียงกันนิดหน่อยนะครับก่อนที่ Hit Row จะกระทืบแล้วก็แรปไปตามเรื่อง ตัดภาพมาคู่2นะครับหาผู้ท้าชิงอันดับ1ชิงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลริโคเช่ครับเจอกับแมตต์แคปมอสเจอกับเชมัสเจอกับแฮปปี้คอร์บินแล้วก็เซมิเซน ตัวแมตช์โอเคนะครับคือมันไม่ได้มีอะไรมากมายนักคือความ hype ทั้งหมดมันอยู่ที่เซมิเซนล้วนๆเลยทุกคนทุกครั้งที่ขยับตัวทุกคนพร้อมจะเชียร์และอยากเห็นเขาชนะมันทำให้ แมตช์เนี่ยมันมีจุดที่ลุ้นไปอยู่ที่เซมิเซนทั้งหมดนะครับในด้านของคนอื่นๆเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ดีนะใส่ท่าต่างๆได้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยตัวแมตช์มันดูไม่ได้มีอะไรโดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นการกระโดดของริโคเช่การอัดหนักๆของเชมัสการดีดดิ้นของแมตต์แคปมอสเนี่ย พวกนี้มันไม่ได้มีความโดดเด่นสักเท่าไหร่เมื่อเอาทุกคนมากองรวมกันแล้วอยู่ในแมตช์ที่มีระยะเวลายาวนานนะครับตอนจบเนี่ยเชมัสใส่ Brogue Kick กดนับ3เอาชนะไป ตัดภาพมาที่ลีฟมอร์แกนนะครับถูกสัมภาษณ์เรื่องที่จะเจอกับช็อตซี่ในคืนนี้ ลีฟมอร์แกนบอกว่าตอนแรกเนี่ยฉันก็ไม่คิดหรอกว่าฉันจะชนะและกลายเป็นแชมป์แถมตอนนี้เนี่ยฉันยังเจ็บแขนอยู่อีกด้วยแต่มันไม่ได้เปลี่ยนความจริงที่ว่าฉันเป็นแชมป์ในตอนนี้ ทุกคนต้องการแชมป์เส้นนี้พวกเขาจะทำทุกอย่างเพื่อเอามันไปและฉันเองก็จะทำทุกอย่างเพื่อรักษามันเอาไว้ คู่3นะครับลีฟมอร์แกนเจอกับช็อตซี่ตัวแมตช์โอเคครับไม่ได้มีข้อผิดพลาดอะไรแต่ว่าก็ไม่ได้น่าสนใจสักเท่าไหร่ คือตัวแมตช์มันเหมือนกับว่าออกมาใส่ท่าเพื่อให้แมตช์มันจบๆไปอะครับไม่ได้มีการเว้นจังหวะให้คนดูตื่นเต้นหรือว่า หันมาเล่นกับคนดูเลยนะครับ คือตัวแมตช์อัดกันไปเรื่อยๆแบบ 1 2 3 4 แล้วก็ไม่ได้เว้นจังหวะให้คนดูรู้ว่าอันไหนเป็นท่าที่จะต้องลุ้น อันไหนเป็นท่าที่จะต้องเชียร์นะครับ มันก็เลยทำให้ตัวแมตช์เนี้ยไม่ได้มีความน่าจดจำสักเท่าไหร่ บวกกับการที่คู่นี้เนี่ยเป็นคู่เอกของโชว์ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เป็นแมตช์ที่ค่อนข้างธรรมดาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างน่าผิดหวังกับการเป็นคู่เอกในค่ำคืนนี้นะครับ ตอนจบเนี่ยลิฟมอร์แกนใส่ Oblivion กดนับ 3 เอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์นะครับเชน่าเบสเลอร์เข้ามากระทืบลิฟมอร์แกน ตัดภาพมาที่โรมันเรนเปิดตัวออกมาหน้าเวทีนะครับ โรมันเรนบอกว่ามอนทรีออลจงบูชาฉัน เอาละเอาละคืองี้ ฉันไม่ได้มาที่นี่ทุกสัปดาห์อีกต่อไปแล้ว เพราะงั้นมันเลยมีคนออกมาพูดอะไรโง่ๆเสมอ ฉันอยากให้พวกเราเข้าใจตรงกัน ถ้าใครสักคนออกมาบอกว่าพวกเขาเนี่ยคือหน้าตาของสมาคม แบกสมาคมเอาไว้บนหลัง พวกมันโกหก โดยเฉพาะนายดรูว์แมคอินไทร์นายมันขี้โกหก เพราะคนคนเดียวที่สามารถพูดอะไรแบบนั้นได้เนี่ยมีแค่คนเดียวเท่านั้น นั่นก็คือท่านหัวหน้าเผ่าโรมันเรน เพราะงั้นฉันไม่มีอะไรจะต้องพูดกับดรูว์แมคอินไทร์เพราะหมอนั่นเนี่ยมันต่ำต้อยกว่าฉัน ดรูว์แมคอินไทร์เปิดตัวออกมานะครับ ดรูว์แมคอินไทร์บอกว่า รู้ไหมฉันชอบเวลาที่นายพูดถึงฉัน โดยเฉพาะการพูดว่านายไม่ได้อยู่ที่นี่ เพราะนั่นมันทำให้นายเนี่ยไม่สมควรที่จะเป็นแชมป์ ฉันจะบอกให้ว่าทำไม หลายปีก่อนเนี่ยนายมีแต่คนคอยช่วยเหลือนายอย่างพอลเฮแมนและเดอะบัตไลน์แต่ตอนนี้นายตัวคนเดียว ฉันเห็นความกลัวในสายตานาย และนายควรจะกลัว เพราะไม่มีใครรอดจากการถูกดรูว์แมคอินไทร์เนี่ยฉีกเป็นชิ้นๆ ใน Clash at the Castle ฉันจะฉีกนายเป็นชิ้นๆ เอาเข็มขัดมาจากนาย แล้วรู้อะไรไหม พอวันนี้เนี่ยไม่มีบัตรไลน์ฉันอยากจะกระทืบนายเดี๋ยวนี้เลย ทั้งสองคนอัดกันนิดหน่อยนะครับ ก่อนที่เซมิเซนเนี่ยจะเข้ามารับเคมอแทนโรมัน แต่สุดท้ายนะครับโรมันเรนก็โดนเคมอปิดโชว์ไปอยู่ดี สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับ เหตุการณ์แรกรอนด้าเราซี่เนี่ยถูกจับออกไปจากโชว์อีกรอบหนึ่ง เหตุการณ์ที่2นะครับเชมัสกลายเป็นผู้ท้าชิงอันดับ1แชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัล เหตุการณ์ที่3นะครับเชนาเบสเลอร์เนี่ยออกมาลอบทำลายลีฟมอร์แกน และเหตุการณ์ที่4ครับดรูว์แมคอินไทร์เข้ามากระทืบโรมันเรน สรุปแมตช์กันหน่อยครับ คู่แรกนาทาเลียซอนยาดิเวลเจอกับจีจี้โดแลนแล้วก็เจสซี่เจนนะครับจีจี้โดแลนแล้วก็เจสซี่เจนเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่2นะครับหาผู้ท้าชิงอันดับ1ชิงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลเชมัสริโคเช่แมตต์แคปมอสแฮปปี้คอร์บินเซมิเซนนะครับเชมัสเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้และคู่ที่3นะครับลีฟมอร์แกนเจอกับชอตซี่นะครับลีฟมอร์แกนสามารถเอาชนะไปได้ ตัวแมตช์ในสัปดาห์นี้นะครับอย่างแรกเลยคือจำนวนมันค่อนข้างน้อยไปหน่อย เข้าใจว่าทาง WWE คงไม่อยากทำแบบตอนที่ทำกับแชมป์ US นะครับที่เอาผู้ชนะมาเจอกัน เพราะว่าเวลามันอาจจะไม่พอ แต่ว่าโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าการเอาแมตช์มารวมกันและให้ปล้ำยาวๆเนี่ยไม่ใช่ความคิดที่ดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะถึงแม้มันจะนานแล้วก็สนุกใช้ได้ แต่ว่ามันก็คือแมตช์ที่มีรสชาติเดิมที่นานเกินไปนะครับเรารู้สึกว่า เอาคู่นี้มาแยกออกกันจะดีกว่า อย่างเช่นคู่แรกเป็นแบบ1ต่อ1คู่ที่ 2 เป็น3เส้าแล้วก็เอาผู้ชนะมาเจอกัน เท่ากับว่าโชว์เนี่ยมันจะบวกออกมาอีก 2 คู่นะครับซึ่งผมมองว่ามันน่าจะสนุกแน่นอน ทั้งหมดคืนนี้เนี่ย SmackDown ก็จะกลายเป็น 5 คู่แทน 3 คู่เดิมนะครับซึ่งบางสัปดาห์เนี่ย SmackDown ก็ทำจำนวนแมตช์ประมาณนี้ ผมก็เลยรู้สึกว่าแทนที่จะทำแมตช์5เส้าแบบยาวนานครึ่งชั่วโมง ตัดมาเป็นคู่ละ 10 นาที 3 คู่ผมว่าจะน่าสนใจมากกว่านะครับและตัวแมตช์เนี่ยนักมวยปล้ำเองก็จะได้พักแล้วก็จะได้ปล้ำอย่างเต็มที่ บางคนแมตช์10 นาทีอาจจะปล้ำได้ดีกว่าแมตช์แบบ 30 นาทีด้วยซ้ำนะครับผม ส่วนในด้านของคู่เปิดและคู่ปิดซึ่งเป็นมวยปล้ำหญิงนะครับพอมาเจอแมตช์ที่ค่อนข้างจริงจังช่วงกลางแล้วอะมันทำให้เกิดข้อเปรียบเทียบอย่างเห็นได้ชัดทุกคน คือคนดูเนี่ย ตอนที่ดูฝั่งหญิงเนี่ยคือแทบจะไม่มีเสียงเชียร์เลยนะครับเพราะว่า มันไม่ได้สนุกสนานขนาดนั้นนะครับคือมันไม่ได้แย่เพราะว่ามันไม่ได้มีข้อผิดพลาดแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่แบบที่ดีแล้วกันนะครับแค่มันไม่ได้มีอะไรผิดพลาดเท่านั้นเองมันก็เลยทำให้ คู่ที่2นะครับที่เป็น5เส้าเนี่ยคนดูมีอะไรให้ว้าวให้ส่งเสียงเชียร์คนดูส่งเสียงแทบจะตลอดทั้งแมตช์นะครับมันก็เลยทำให้เห็นข้อแตกต่างกันอย่างชัดเจนโดยเฉพาะคู่เอกนะครับที่เป็นแบบว่าลีฟมอร์แกนเป็นแชมป์เนาะเจอกับชอตซี่นะครับตัวแมตช์เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่มีอะไรให้เราเชียร์เลยทุกคนคือดูให้มันจบๆไปเท่านั้นนะครับก็ค่อนข้างที่จะน่าเสียดายในการเรียงแมตช์สัปดาห์นี้ของ SmackDown โดยส่วนตัวผมมองว่าวันนี้เขาทำแมตช์ออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในด้านของทั้งการเรียงแมตช์แล้วก็คุณภาพของแมตช์ด้วยนะครับ ส่วนในด้านของเนื้อเรื่องนะครับคือไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่ากลายเป็นว่าเนื้อเรื่องของสัปดาห์นี้เนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยทุกคน SmackDown ในสัปดาห์นี้คงเส้นเนื้อเรื่องเดิมแทบจะทั้งหมดนะครับรอนด้า เราซี่โดนจับเชน่าเบสเลอร์ออกมาอัดลิฟมอร์แกนดูไม่ให้ไทยลงมาเลยมาเถียงกันนะครับมันเป็นเนื้อเรื่องที่เป็นเส้นเดิมมาทั้งหมดเลยนะครับไม่ได้มีอะไรเพิ่มขึ้นมาสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็คือการหาผู้ชิงแชมป์ Intercontinental นะครับหาผู้ท้าชิงอันดับ1ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นเนื้อเรื่องอยู่ดีอ่ะมันเป็นแค่แมตช์หาผู้ท้าชิงอันดับ1เฉยๆไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรนะครับแต่ว่าอันที่ดูจะเป็นการอัปเดตที่สุดเนี่ยก็คือเซมิเซนนะครับตอนที่มีการตอบรับจากท่านหัวหน้าเผ่าเองเลยนะครับก็ทำให้คนดูเนี่ยส่งเสียงเชียร์มากๆแล้วก็ทำให้คนดูเนี่ยแปลกใจมากที่สุดคิดว่า sequence เนี้ย moment เนี้ยนะครับเป็น moment เดียวที่อัปเดต ขึ้นมาจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้ว ก็คงเส้นนี้มาและสัปดาห์นี้ก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มนะครับผมมันก็เลยทำให้คนดูลุ้นว่าทิศทางของเซมิเซนเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปตอนนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ดู SmackDown มา1สัปดาห์ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย เซมิเซนเป็นคนที่คนดูเชียร์มากๆผมไม่แน่ใจว่าเป็นบ้านเกิดเขาด้วยหรือเปล่านะครับหรือว่า เป็นที่ที่เขาเคยมาปล้ำหรือเปล่านะฮะแต่ว่าคนดูเชียร์หนักมากคนดูเชียร์เซมิเซนหนักมากซึ่งโดยส่วนตัวผมดีใจมากผมรู้สึกว่าแบบเขาควรที่จะได้อยู่จุดนี้เหมือนกันนะสำหรับเซมิเซน นะครับผม ส่วนเรื่องที่ดิอูโซไม่ได้มาในโชว์นี้นะครับ เห็นมีข่าวออกมาว่าไม่ได้มาเนื่องจากปัญหาเมาแล้วขับที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ของจิมมี่นะครับมันก็เลยทำให้ทั้งสองคนเนี่ยไม่ผ่านกฎการบินนะครับเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยอาจจะเป็นการโดนจับข้อหาเมาแล้วขับเกินกี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ยมันก็เลยทำให้อาจจะออกนอกรัฐของเขาไม่ได้หรือว่าเข้าบางรัฐที่กฎหมายมันแตกต่างกันไม่ได้อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจในรายละเอียดนะครับผมแต่ว่าดิวโซมาไม่ได้เพราะเหตุผลประมาณนี้นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ SmackDown นะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะถ้าใครอยากสนับสนุนก็สมัครสมาชิกได้ถ้าใครมีอะไรอยากพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้นะครับแล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ